บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม เป็นความรักบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นตัวตนที่แท้จริงของคนสัตว์สิ่งของ เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนา ตัวเอง จากธรรมทุกธรรม ที่มาจากทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อดำรง ตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประชุมรวมธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองตรวจตาดูแล ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้คนสัตว์สิ่งของ ได้ถูกปรับปรุงพัฒนา ดำรงอยู่อย่างมั่นคงยั่งยืน ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้คนสัตว์สิ่งของ กลับ มาเป็น ลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นไปตาม เครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นมาตรฐานปกติแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ของ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรง อยู่มั่นคง ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ทำกิเลส ซึ่งเป็นความหมายของธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีอยู่ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ เป็นร่างกายของอาหาร ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ทำกิเลส มาจากนิพพานธรรมกิเลส นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ใช่ตัวตน ที่แท้จริง ของคนสัตว์สิ่งของ ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำกิเลส ที่ไหลเวียนอยู่ใน ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ สร้างโครงสร้างกทมขอ บังคับควบคุม ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ไม่รักไม่เมตตาไม่กรุณาไม่มุทิตาไม่อุเบกขา ไม่มีความรักที่เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีความรัก เพื่อรวบรวมรักษา ธรรมกิเลส เป็นความรัก เพื่อ ศรัทธาเลื่อมใส ยึดมั่นถือมั่นธรรมกิเลส เป็นความรัก ที่ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยยึดมั่นถือมั่น คนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ ที่เกิดขึ้นจากแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลสกทบขอ ที่กิเลสบังคับ ควบคุมหลอกลวง ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เสื่อมสลาย เกิดแก่เจ็บ ตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เกิด ตามแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส สร้าง เป็นภัยจากธรรมกิเลส เป็นภัย ธรรมชาติของกิเลส เป็นภัย พิบัติ กิเลสสร้างเป็นสงครามทำลายล้าง ทำลายทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร กิเลสทำให้เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา ของกิเลส ที่ทำให้ ท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทัสโร ไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ให้เกิดเป็นคนสัตว์สิ่งของที่แตกแยกในตัวเอง แตกแยกซึ่งกันและกัน ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลส ยอมให้กิเลสสั่งสมรูปรวม อยู่ภายในร่างกายของท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ทำให้กิเลส เข้าแทนพื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของท่อทานธรรม บารมี30ทัศ นี้ ทำให้ขาดแคลน บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซาก คนสัตว์สิ่งของ ดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ หวาดกลัว ไม่มีที่พึ่ง ที่เป็นตัวตน ที่แท้จริง เป็นการบังคับหลอกลวงของกิเลส ว่าไม่มีที่พึ่ง ที่แท้จริง กิเลสทำให้หลับไหล สร้างเป็นไสยศาสตร์ไสยเวท สร้างเป็นคุณไสย สร้างเดรัจฉานวิชา บูชายัญคนสัตว์สิ่งของ เกิดซากคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสบังคับหลอกลวง ให้นำมาเป็นทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่ พลังงาน ทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส สร้างเป็นอบายภูมิ สร้างเป็นวัฏฏะสงสาร กิเลสบังคับหลอกลวง ให้กลัว กังวล ให้ ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยเคารพบูชา กิเลส แผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ให้เคารพบูชา ศรัทธาเลื่อมใส ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลส ยอมเป็นทาส ให้กิเลส ใช้ร่างกายเป็นเส้นทาง เป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้กับ ธรรม กิเลส กิเลสสร้าง ให้ มีชีวิตเป็นยังอยู่ ไม่เป็นทานไม่เป็นศีล ไม่เป็นสมาธิ ไม่เป็นศีลห้า กิเลสบังคับหลอกลวง ว่าสามารถ ดำรงชีวิตเป็นยังอยู่ มีทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่เจริญรุ่งเรือง รอดปลอดภัยจากวิกฤตอุปสรรคปัญหา ที่กิเลสสร้างเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราว ในทุกรายละเอียดเพื่อปิดบัง หลอกลวงซ่อนเร้นหน่วงเหนี่ยว ไม่ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ พึ่งพาอาศัยศรัทธาเลื่อมใสเคารพบูชา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลสบังคับหลอกลวง ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ไม่เป็นตัวของตัวเอง ไม่พึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่สามารถ อยู่ได้ด้วยตัวเอง ให้มีชีวิตเป็นอย่างอยู่ เสื่อมสลาย ตาม ธรรมกิเลส ที่เข้าแทนพื้นที่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ที่ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซาก คนสัตว์สิ่งของ เพื่อให้ร่างกาย ของคนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมกิเลส ก ท ม ข อ ชีวิตเป็นยังอยู่ที่เป็นอันตราย ไม่ปลอดภัย ประมาท ไม่รู้เห็น ธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็นแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด ถูกธรรมกิเลสกำกับบังคับควบคุม ให้มีชีวิตเป็นอย่างอยู่ ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า เป็นไปตามการกำกับบังคับควบคุมของกิเลส โลภโกรธหลง ไม่รู้เห็น ธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็น การกำกับบังคับควบคุมของธรรมทั้งหมด อยู่ในการกำกับบังคับควบคุม ของธรรมกิเลส ที่ยุแย่ปิดบังอำพราง ไม่ให้รู้เห็น ศัตรูที่แท้จริง เป็นธรรมกิเลส ที่มีอยู่ในร่างกายของท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ธรรมกิเลส สร้างโครงสร้างก ท ม ข อ ที่ทำให้เกิด อบายภูมิ เกิดวัฏฏะสงสาร บังคับหลอกลวง ให้ ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ ชุลมุนวุ่นวาย ไม่รู้ เหตุของวิกฤตอุปสรรคปัญหา ไม่รู้การหยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหา ซึ่งเกิดจากแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ ได้ปรับปรุงพัฒนา จากธรรมทุกธรรม ที่มาจากทุกนิพพาน ธาตุทุกธาตุ จากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ที่ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประชุมรวมดึงดูดบอกเกิด ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้รวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ที่มาจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ ที่เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียด บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ จากทุกนิพพาน ให้ทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยเคารพบูชา ระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่ออยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างพร้อมเพรียง ไม่เป็นอันตราย ปลอดภัยจากธรรมทุกธรรม เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีอาหารเป็นพืชแร่ธาตุ ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ไม่นำมาเป็น ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่ประกอบมิจฉาอาชีพ5ลักษณะ ที่เป็นอาชีพค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษ